สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เออ๋อวันนี้มา
สวัสดีค่ะคุณยุทธว้าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่แจ่มใสมากๆเลยคุณยุทธค่ะ
ใช่เรียกว่าวันนี้
ตั้งแต่เช้ามาลูกค้าเยอะและเนืองแน่นมากๆ
โอ้ย
ปล่อยรถเป็นว่าเล่นเลยค่ะลูกค้าค่ะอ่า
ใช่เรียกว่าปล่อยรถจนแบบว่าตอนเนี้ยเริ่มแบบว่าอ่ะปล่อยเคลียร์เสร็จแล้วตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้ว
ใช่เลยค่ะ คุณยุทธค่ะ
ใช่เรียกว่าโอ้โหวันนี้เป็นวันเสาร์วันดีอีกวันหนึ่งใช่พี่
ใช่เลยค่ะอ่า
ลูกค้าส่วนมากก็จะว่างวันเสาร์
ใช่เลยค่ะใช่
แล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมบอกเลยเป็นเลิกษ์ดีพี่
แน่นอนค่ะ
พรุ่งนี้ก็นัดรับรถกันเยอะพรุ่งนี้อันนี้ปล่อยรถกันเพียบเลย
โอ้โหเยอะ เยอะมากเลยค่ะวันนี้นะ
ใช่
เรียงคิวกันมาแล้วอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบคันแน่นอนค่ะคุณยุทธค่ะ
ใช่พี่เพราะว่าไหนจะต้องแบบเออลูกค้าที่มีเลิกปล่อยช่วงเช้าอีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงบ่ายที่จะต้องปล่อยอีกโอ้โห
จ้ะ อ่ะ อ่าใช่ครับ ช่วงบ่ายน้องเอก็ต้องแบบมีปล่อยรถอีกด้วยค่ะคุณ
โอ้โหเรียกว่าพี่เอตอนนี้เดี๋ยวท็อปมากเลยเรียกว่าปล่อยกันแบบว่าระเบิดระเบ้อกันทุกคันเลยนะครับผม
<laughs> ค่ะ ใช่เลยค่ะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาพบกันที่เดิมนะ บอกลูกค้าที่ถึงว่าเราอยู่ที่เสรีไทย
ใช่
เจ็ดสิบสาม นะคะ
ใช
เวลาเดิมตอนนี้คือ
่
สิบโมงกว่าๆนะ
ใช่สิบโมงครึ่งโดยประมาณ
อ่ะเรามาพบกันตอนช่วงเช้า แล้ววันนี้น้องเอกับคุณยุทธนะคะ ก็มาพบลูกค้าตอนเช้านี้วันนี้เรามีรถอะไรมาคะคุณยุทธขานะ
ครับผมคันนี้เป็นเจ้าซูซูกินะครับเป็นเอ่อรุ่น
จ้ะ
Celerio นะครับผมคันนี้เป็นเอ่อรุ่นเอ่อเป็นตัว
อ่า
E นะครับเป็นตัวธรรมดา
ค่ะ
ใช่เนื่องด้วยเอ่อรุ่นนี้เป็นตัวธรรมดาซึ่งราคาผมบอกเลยราคาที่เราตั้งไว้ผมบอกว่าหลายๆท่านที่กำลังมองบอกว่าอยากจะผ่อนแบบว่าหลัก
ราคา
สี่พันห้าพัน
อ่า
ต้นๆเนี่ยผมบอกเลยคือคันนี้แน่นอนเลยครับผม
ค่ะคุณยุทธ
ใช่แล้วคันนี้เป็นรถปีใหม่
อ่า
นะครับพี่เอเป็นรถที่ปีใหม่มากเลยเป็นรถปี
เขาเรียกว่าเล็กกระทัดรัดนะ
ใช่ใช้ไปไหนสะดวกสบายคันนี้เป็นรถในโหมด Eco Car
แล้วก็ราคาก็ เหมาะมากๆอ่า
อ่าใช้งานประหยัดนะครับผมนี่น่ารักน่ารักนะครับผมเรียกว่าเอ่อโปรโมชั่น
น่ารักเลยค่ะคุณลูกค้าขาบอกเลย จ้ะ ใครชอบรถประมาณเล็กๆนะ แล้วก็แบบสไตล์แบบว่า
อ่า
คือเขาเรียกว่ากระทัดรัดดีกว่า
ไปไหนมาไหนสะดวกอ่าเรียกว่าไปจอดตามห้างหรือว่าไปแบบว่าใช้งานในเมืองเรียกว่าสบายมากเลยเพราะว่า
ใช่เลยค่ะ อ่า สะดวกมากๆค่ะ
เป็นรถที่เล็กแล้วบอกว่าหาที่จอดเนี่ยสบาย
ใช่เลยค่ะคุณยุทธขาบอกเลย
ใช่เลี้ยวเข้าทรงเข้าซอยนี่สบาย
มีลูกค้าหลายคนทักมาหาบอกว่าคุณเออยากได้รถเล็กๆบอกบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ของเราจัดเข้ามาแล้ว
ใช
เชิญเลยค่ะลูกค้าขาถ้าคุณพ่อค้าแวะนะมาชมได้เลยค่ะวันนี้เรามีจัดให้แน่นอนเล็กกระทัดรัดเหมาะมากๆเลยค่ะลูกค้าขาวันนี้จ้ะ
่ ใช่เขาบอกว่าเออถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เล็กพริกขี้หนูอ่าไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะใช้เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะคันนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยก่อนนะครับผม
อ่าเชิญเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องเบสพาดู
นี่เลยนะครับผมคันนี้นี่เป็นโฉมเออเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะพี่เอใช่
ใช่โอ้โหปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคุณยศปีใหม่เลย
ใช่คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยเรียกว่าเป็นเอ่อโฉมล่าสุดเลยคือออกจากที่นี่ไปเนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าใส่ป้ายแดงเนี่ยคือออกป้ายแดงได้เลยนะ
จ้ะ อ่าแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับผมเพราะว่าเนี่ย เป็นรถโฉมปัจจุบันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูอ่า
ค่ะ โอ้โห ภายในนี่คุณยุทธขา บอกเลยนะ
โอ้โหคือทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างกับป้ายแดงเลยเพราะว่า
จ้ะ
รถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่เลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์หลักหมื่นต้นๆนี่เอง
อ่า ค่ะ
นะครับผมเนี่ยพวกโค้ด คิว ซี ต่างๆนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบอยู่เลยพี่เอเรียกว่าซีลยางเดิมเป็นของเดิมหมดทุกอย่างเลย
โอ้โห อ่าป้ายโมโกกาก็ยังครบนะอืม
โอ้โหอยู่ครบหมดเลยพี่เนี่ยดูดิฝากระโปรงฝากระโปรงทุกอย่างเรียบเนียนเนี่ยคือคันนี้ผมบอกเลยว่า
ค่ะ
ป้ายแดงอ่ะ
อ่า
มันคือป้ายแดงเลยจริงๆ
ค่ะ
นะครับผมเนี่ยเครื่องยนต์เนี้ยได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผมนี่เลยเป็นในโหมด
อืม
Eco นะครับผมใช้งานประหยัดผมบอกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย
ค่ะ
เอ่อประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรได้เลย
โอ้โห
นี่เรียกว่าใช้งานสบายเหมาะกับช่วงเศรษฐกิจ
วิ่งสบายสบายเนาะคุณยุทธนะ
ใช่เหมาะกับช่วงเศรษฐกิจมันแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถปี
อ่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
นะครับผมหลายๆท่านเริ่มอยากรู้แล้วโอ้โห
ยังยังยังคุณยุทธเรายังจะไม่บอกเพราะเราต้องมีโปรโมชั่น
รถ ใช่อยากจะบอกมากเลยเพราะว่าหลายท่านหามาเยอะแบบที่ทักเข้ามาในแฟน
ไม่ได้เลยเพราะว่าเอ๊บอกแล้วว่าถ้าเอ๊บอกเดี๋ยวลูกค้าจะปิดซะก่อนยังค่ะ
ใช
เดี๋ยวเราดูรถให้กระสะใจกันก่อนว่าถึงจะเล็กพริกขี้หนูแต่โอ้โหบอกเลยคุณภาพนี่ต้องยกนิ้วให้เขาอ่า
่ อ่า ใช่อ่ะมาดูในส่วนของ
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะลูกค้าขานี่เลย
ใช่ในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยจะได้เป็นในส่วนของล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะโรงงานเนาะ
จ้ะ โอ้โหค่ะ
ถามว่าในล้อใน segment เนี้ยล้อข้อดีของพวกนี้คือเป็นล้อที่แข็งแรงพี่ผมบอกเลยอ่าแต่ไม่ใช่กระทะธรรมดานะเราก็จะมีในส่วน
อ่า โอ้ดูใช้งานคุณลูกค้าให้ลูกค้าดูใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะเนี่ย
ใช่
ร่องยางยังเหลือเยอะเลยค่ะคุณยุทธขาบอกเลยค่ะว่าใช้ได้อีกนานเลยเนาะโอ้โหบอกเลย
ใช่ใช้ได้เลยอีกนานเลยพี่แล้วมันไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะเพราะเขาจะมีฝาครอบมาให้ด้วยอ่า
ใช่ โอ้โหใช่ค่ะเก๋มากๆเลยค่ะคุณยุทธอ่ะ
นะครับผมใช่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างภายในเจ้าคันนี้ผมบอกเลยว่า
โอ้โห เป็นยังไงคุณยุทธ
คล้ายๆกับในส่วนของการออกแบบคล้ายๆกับเจ้า Honda ซี อาร์ วี หรือ Honda เอช อาร์ วี เลยนะครับผมว่าเพราะการวางตำแหน่งคอนโซลเกียร์เนี่ยนะครับผมเป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับแล้วฟังก์ชันเจ้าคันนี้คือได้มา
โอ้โห
ค่อนข้างครบนะนะ
คุณยุทธปกตินะน้องเอจะไลฟ์แต่รถคันใหญ่ๆนะ
อ่า
หรือว่า
ใช่
จะไลฟ์แต่รถที่แบบว่ารถบ้านเจ็ดที่นั่งเอ่ยอะไรเอ่ยนี่วันนี้
ใช่พี่เอลองนั่งดูดินี่คือแบบว่านั่งสบายนะไม่ใช่
คือ ข้างนอกดูดูเล็กพริกขี้หนูนะแต่บอกเลยว่าภายในก็กว้างอยู่ค่ะคุณลูกค้า
บางคนบอกว่าถ้าเกิดซื้อรถเล็กไปอืม ภายในก็กว้างพี่และใช้งานสะดวกสบายนะครับหมอบอกว่าเออ
อ่าแล้วเบาะของเขานะโอ้โห
คุณ
เบาะเขาเนี่ย
ใหม่มากพี่
ใหม่มากมาก
อันนี้คือใหม่ของจริงเลยนะครับผม
แล้วเป็นเบาะผ้าทำถ้าเด็กวัยรุ่นคนไหนได้ชอบแบบสไตล์แบบซิ่งนะเบาะนี้ตอบโจทย์เลย
อ่า ใช่เป็นทรงทรงทรงนี้เลยจริงๆอ่า
อ่าซองมาแบบรถแต่งเลยเดียวเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ใช่เป็นทรงรถแต่งเลย
ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วเขาจัดมาให้คุณเรียบร้อยเรียบร้อยเลยค่ะโอ้โหแล้วเบาะนี่อย่างแน่นเลย
ใช่ครับผมเพราะอย่างเจ้าอย่างที่บอกไปเลยนะเพราะว่าเจ้าคันนี้เป็นรถที่ปีใหม่มากนะครับเป็นรถปีใหม่ซึ่งออกห้างมานี่คือขับไปนี่คือเห็นหลายๆท่านเรียกว่าป้ายแดงเลยและอย่างผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะเรื่องไมล์กิโลเนี่ยหลักหมื่นเลย
อ่ะ อืม โอ้โห ใหม่ใหม่สุดๆ โอ้โหคุณยุทธเนาะ
นะครับผมนี่เดี๋ยวยุด
ไม่ได้ใช้งานเลยหรือเปล่าคุณยุทธ
ใช่เดี๋ยวยุดให้ดูเลยอะอยากอยากให้ดูอะ นี่แค่นี้เองสองหมื่น
โอ้โห สองหมื่นกว่าโลคุณยุทธขาบอกเลยว่าโอ้โหใช้งานน้อยจริงๆเลยอืม
ใช่สองหมื่นกว่าโลเองนะครับผม เป็นแบบว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับเป็นรถในโหมด
ค่ะ
Eco Car ที่บอกว่าเรียกว่าใช้งานประหยัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนเอ่อใช้ไปทำงานหรือแบบว่า
อืม ค่ะ
สามารถแบบว่าซื้อไปแบบรับส่งลูกไปโรงเรียนได้นะแบบสำหรับคุณแม่ที่แบบว่าไปอ่าไปรับลูกแบบว่าไปส่งลูกไปโรงเรียนรับลูกใช่รับลูกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูในส่วนของด้านหลังนะครับ
อ้าวโห น่ารักน่ารักน่ารักอืม ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูเบาะหลังกันบ้างคุณยุทธขา
นี่ ด้านหลังไม่ไม่ธรรมดานะพี่เอด้านหลังภายในค่อนข้างกว้างนะครับผม
โอ้โห ข้างหลังนี่กว้างมากๆเลยคุณยศนี่คันนี้นี่เรา
ใช่
มันป้ายแดงหรือเปล่าเนี่ยคุณยศขาเนี่ย
ใช่ถ้าพอออกจากนี่ไปเนี่ยคือแบบว่ายิ่งว่าป้ายแดงเลยดูเลย
คือบอก โอ้โหนี่ดูดูความ
นี่
คือความละเอียดของเขาเขาสามารถ
อ่าโถเพราะว่าเขาจะมีในส่วนแบบว่าเก็บช่องสัมภาระอะไรพวกเนี้ย
โอ้ย ใส่ได้เยอะอยู่นะคุณยศเนาะ
ใส่ได้เยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพที่เป็นแบบว่าเออเพิ่งจะเริ่มทำแบบกิจการค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ย
ใส่ได้เยอะเลย อ่ะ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 
เวลาเราแพ็คของเป็นกล่อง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 เล็กๆๆๆๆเงี้ยใช่แล้วเราไปส่งขนส่งทีเดียวเนี่ยเจ้านี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าอย่างแรกเลยอะ
ค่ะ โอ้โหเรียงได้เลย โอ้โห ค่ะ
ประหยัด
โอ้โหใช่ใช่
อ่านะครับ ประหยัดทั้งในในเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องของยอดผ่อนเนี่ยคือบอกบอกเลยว่าไม่สูง
อ่า โอ้โห เนาะ
ใช่คันนี้แบบว่าในการผ่อนเนี่ยค่อนข้างต่ำ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณอุบลัรัตน์สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้วันเสาร์
บสวัสดีครับ ใช่วันเสาร์นี้โอ้โห
โอ้ วันเสาร์ที่แจ่มใสนะคะคุณลูกค้าอ่ะ
ใช่นี่เลย
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างคุณยุทธขาโอ้โห
เนี่ยอย่างตรงเนี้ยนี่ก็
เป็นยังไง
บางท่านแบบบอกว่าเอ้ยเล็กแล้วแต่อย่างที่พี่ให้ทำเมื่อกี้เลยคือเราสามารถพับได้ไง
อ่ะ อ๋อนี่ดูเลยค่ะ
นี่ไงอ่ะ
โอ้โหคุณยุทธ
พอเราพับได้แล้วตรงเนี้ยเราเอาอันนี้ขึ้นได้อีกนะนี่เราสามารถพับเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยตรงนี้มันจะมีขอเกี่ยวมีเชือกเกี่ยวให้อยู่
มันใส่ได้อีกนะ โอ้โห อ่า
นี่ คือมันแบบว่าผมมองว่ามันสะดวกสบายใช่
ความเก๋ของเขานะ อ่า
เหมาะกับแบบว่าอย่างที่ยุดแจ้งเลยคืออาชีพที่แบบว่าอย่างเป็นกิจการค้าขายออนไลน์เงี้ยเราสามารถแบบว่า
ใส่ของเป็นกล่องๆได้สบายๆเลยค่ะ
ใส่คงใส่ของอ่ะใช่แล้วก็แบบว่าไปใส่ขนส่งทีเดียวเลย
อ่า
ง่ายอย่างวันหนึ่งรับออเดอร์เนี่ยแบบว่าหกร้อยร้อยเป็นร้อยร้อยกล่องเงี้ยเราใส่ใส่ใส่เรียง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 กันได้เลยเพราะว่ามันจุได้สบายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งประหยัดแล้วเวลาไปจอดส่งเงี้ยส่งมากแล้วร้านบางร้านนะเขาก็จะจอดอยู่ติดอยู่ตามข้างถนนเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะคุณยุทธ อืม ค่ะ อืมใช่ใช่
พอเราไปจอดในซอยเนี่ยพวกเนี้ยใช้งานสบาย
สบายเลยเพราะว่าที่จอดรถก็สะดวกนะเล็กๆนี่ได้เลยอืม
ใช้งานสบาย ใช่ ในส่วนของพวกเออเรื่องยางอะไหล่แล้วรุ่นรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นอีโคคาร์เขาจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วแต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะอย่างที่แจ้งหลายๆคลิปเลยนะครับว่าเรามีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนานสามปีเต็มเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม ว้าว
ยางแตกน้ำมันหมดกุญแจรถหายหรือเรียกว่าเออไม่มั่นใจในการขับขี่
ค่ะคุณยุทธ
นะครับผมแค่โทรเข้า call center ผมแล้วก็มีเรียกว่ามีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่เลย
จ้ะ โอ้โหบอกเลย่ว่าของเราเราเน้นแน่นอนเรื่องการบริการเป็นหลักคุณยุทธค่ะแล้วมีทั่วประเทศด้วยค่ะอ่า
ใช ทั่วประเทศไทยเลยครับพี่เอใช่
ไม่ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยว่างั้น
ใช่ไม่ต้องเป็นกังวลเลยเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกเลยอ่ะ
จ้ะ
บางท่านบอกว่าเอ้ยรถคันนี้ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดไปเดี๋ยวมันจะไม่ไหวผมบอกเลยคำเดียวว่าสบายสบายเพราะอย่างอย่างน้อยที่ลูกค้าได้ไปก็คือเอ่อบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ่ะ อ่า ใช
เรียกว่ามีเพื่อนแบบว่าคอยร่วมทางไปตลอดเลย
่ ร่วมทาง อ่ามีเพื่อนร่วมทางไปตลอดใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าไม่มั่นใจในการขับขี่ปุ๊บโทรเข้า call center ปุ๊บเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงที่เลย
ค่ะ โอ้โหสะดวก
ไหนยังมี บริการรถสไลด์ให้อีกโอ้โหเรียกว่าไปหาถึงจุดเลยตรงนี้สบายมาก
ค่ะโอ้โห อือหือบอกเลยว่าสะดวกมากๆเลยคุณยุทธขาอืม
นะครับผม ใช่ ถ้าเกิดพูดมาถึงขนาดนี้หลายๆท่านเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าโอ้โหราคาเท่าไหร่เนี่ยคันนี้รถอย่างนี้คันนี้ราคาเท่าไหร่ผมบอกเลย
จ้ะ โอ้ อ่า ปียี่สิบเอ็ดนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีใหม่มากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะแค่ถอดป้ายออกไปใส่สีแดงนี่บอกเลยค่ะว่ายังกับป้ายแดงเลยคุณยศ
อ่าใช่พี่เรียกว่าป้ายแดงได้เลยนะคันนี้ผมบอกเลย
ยังกับป้ายแดงเลย อ่า บอกเลยคุณยุทธขารถรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไรคะคุณยุทธขา
คันนี้เป็นเจ้า Suzuki เอ่อ
จ้ะ
Celerio นะครับผมปี
อ่า
สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับ
โอ้โห
ราคาที่เราตั้ง
จ้ะ
ไว้ในไลฟ์สดตอนนี้เลยนะครับอยู่ที่
อ่ะตอนนี้นะ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
ผ่อนอยู่ที่แค่ห้าพัน กว่าบาทหรือ สี่พัน ไปๆใช่ขึ้นอยู่กับ
น้อยมากๆเลยตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนมากๆที่ใช้งบน้อยนะไม่อยากจะใช้งบมากๆแล้วแถมได้รถที่ถูกใจไป
ใช่ ใช่ เรียกว่าไม่อยากจะผ่อนต่อเดือนแบบว่าอยากไม่อยากผ่อนสูงเราอยากจะผ่อนเบาๆอย่างเงี้ย
เบาๆเขาเรียกว่าผ่อนแบบเบาๆค่ะอืม
สบายๆอย่างเงี้ย รถคันนี้คือแบบผมบอกเลยว่าตอบโจทย์
ใช่ค่ะคุณยุทธขา
นะครับเรื่องในส่วนของเรื่องเอ่อทางด้านการประหยัด
อ่ะ
นะครับการประหยัดเนี่ยผมบอกเลยว่ารถหมวด eco เนี่ยใช้งานประหยัดอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับผมแล้วก็ประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเงินผ่อนด้วย
อ่ะ โอ้โห
โอ้โหสบายสบาย
ครบวงจร วันนี้นะคะน้องเอกับคุณยุทธนะคะกำลังไลฟ์สดคันนี้อยู่นะถ้าลูกค้าสนใจช่วยกันแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมทักอ่ะเดี๋ยวให้คุณพุทธฝากเบอร์หน่อยนะคะคุณยุทธจ๋า
อ่าได้ครับผมสนใจติดต่ออยากได้เจ้าคันนี้เป็นเจ้าของนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์
จ้ะ
หก หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สี่นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี เหมือนกันครับ
โอ้โห
อ่าแล้วเบอร์พี่เอเบอร์อะไรครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าเป็นเบอร์เอนะคะศูนย์ เก้า ห้า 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 สอง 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 แปด สองค่ะคุณลูกค้าค่ะเหมือนกันค่ะโทรได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ ครบหมดวงจรเลย
ใช่เป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์
และที่สำคัญวันนี้
ไอดี
ไม่ต้องห่วงเรื่องโปรโมชั่นอ่า
อ่า
ยังอยู่กับเราจนถึงสิ้นเดือนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหจัดจบ
ผมบอกเลยเนาะ
ง่ายๆอ่ะ
เดือนนี้นะครับเดือนนี้นะครับ ซื้อรถเดือนนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับอ่าผ่อนทีปีหน้านะไม่ใช่ปีนี้นะ
โอ้โห เอาอย่างนี้ เอาโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันไปเลยโอ้โหบอกเลยคุณยุทธขาสบายสบายโปรนี้เราก็มีแน่นอน
อ่า สบายสบาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อโปรโมชั่นออกรถหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะหรือว่าจะเลือกในส่วนของขับฟรีเก้าสิบวัน
จ้ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นในส่วนของ
หรือ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งปีเต็ม
โอ้โห
นะครับหรือว่าจะเลือกในส่วนของอัตราดอกเบี้ยพิเศษเลยที่เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โหคุณยุทธค่ะ
เรียกว่าเรามีโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้ผมจัดให้แบบว่าเปรี้ยงป้างมากนะครับผม
มากๆใช่เลยค่ะจัดเต็มให้เลยดีกว่าค่ะ
ในโชว์รูมของเรารถทุกๆคันของเราเนี่ยเราเรียกว่าเราดั้มราคาลงมาให้สุดๆแล้ว
จ้ะ มากๆเลยเหมือนกับจัดโปรโมชั่นดีกว่าคุณยุทธค่ะช่วงนี้นะบอกเลยค่ะว่าท่านผู้บริหารเล็งเห็นแล้วว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เป็นเดือนดีด้วย
ใช่แล้ว ใช่เป็นเดือนดี
จัดโปรโมชั่นให้หลายๆโปรเลยทีเดียวถ้าลูกค้าคนไหนสนใจหรือกำลังจะขับผ่านเนาะ
ใช่ อ่า
ลองแวะเข้ามาชมหน่อยอ่า
ลองแวะเข้ามานะครับผมแวะเข้ามาพูดคุย
มาแวะทานน้ำกับเราก็ยังดีทานข้าวกับเราก็ยัง่ดีนะคะ
ใช ทานข้าว
มาแวะแจกรอยยิ้มกันบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วของเรานะคะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าถูกใจจัดจบวันเดียวเรามีแน่นอนอ่า
ใช่นะครับ ใช่เพราะว่าอย่างลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยอย่างวันนี้ที่ที่เห็นเห็นเลยก็มีลูกค้าที่เดินทางมาต่างๆจังหวัดเพื่อแบบว่า
จ้ะ ใช่ค่ะ
มาจัดไฟแนนซ์วันเดียวเพื่อต้องการรับรถกลับเลยใช่เพราะว่า
โอ้โห มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะกำลังจัดเลยอ่า
อ่านี่กำลังจัดอยู่เลยเพราะว่าเดี๋ยวจัดเสร็จปุ๊บรับรถกลับบ้านเลยโอ้โหเรียกว่าการจัดไฟแนนซ์ของเราเดี๋ยวนี้สมัยนี้คือแบบว่าบัตรประชาชนใบเดียวนะครับเรียกว่าเขา
กำลังจัดเลย ใช่เลยค่ะแน่นอน เขาเรียกว่า
cover กันหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่เลยค่ะคุณยุทธคืออย่างเดียวคือจบเลยภายในวันเดียวนี้เรียบร้อยแน่นอน
ใช่ ใช่พี่เอ
ลูกค้าบางคนแบบกังวลมากจะผ่านไม่ผ่านไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าไฟแนนซ์เรามีถึงสิบสองสถาบันแน่นอนค่ะวันนี้และที่สำคัญนะคะคุณแวะเข้ามาไฟแนนซ์เรานั่งรออยู่แล้วแล้วก็ยังมีคุณยุทธคุณอ่าใช่คุณยุทธคุณแบมคุณหนิงน้องเอนะคะรอต้อนรับอยู่ด้านหน้าทุกวันวันของเราเปิดตั้งแต่แปดโมง
ใช่ ใช่เรียกว่า marketing นี่นั่งรออยู่เลย ใช่
แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งนะคะ
แปดโมงครึ่งครับผม
ไม่มีวันหยุดราชการเลยค่ะ โอ้โห
แต่ไม่ใช่แค่แบบว่าเออห้าโมงครึ่งแล้วปิดเลยไม่ใช่นะ
เปิดทุกวัน อ่ะ ค่ะ
บางทีแบบว่ามีลูกค้าที่แบบว่าเลิกงานห้าโมงครึ่งมาพอดีแล้วกำลังจะแบบว่าเดินทางมาดูรถ
มารับรถอ่าหรือว่า ใช่
นะครับแล้วแบบว่าไม่สะดวกเลยไม่มีวันหยุดเลยผมว่างอะแบบตอนหกโมงทุ่มหนึ่งอะ
ค่ะ มาได้
ยินดีครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผม
มาได้ค่ะ มีลูกค้ามาอยู่แล้ว เวลานั้น
อ่าใช่
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกคุยกันได้ค่ะ ทักมาเลยค่ะ ทักมาใต้เพจนะ บอกว่าอยากจะมาเลทเวลาได้ได้ค่ะ เพราะเรามีด้านบริการรออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณยุทธ
ใช่ครับพี่
คุณแบม คุณหนิงนะคะ หรือว่าน้องเอนะคะ รอรับลูกค้าตลอดเวลา ขอให้ลูกค้านะคะ เข้ามานะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาดูกันนะคะว่ารถของเรามีคันไหนบ้างที่ถูกใจ ที่สำคัญที่เคยแจ้งไว้ว่ารถของเรามีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คัน
ว้าวสามร้อยห้าสิบคันเลย
โอ้โหคุณยุทธขาบอกเลยค่ะ คุณเข้ามาเห็นรถปุ๊บ อยาก test drive จัดให้เลย
อ่าอยากจะ
จัดให้เลย
test อยากจะลองคันไหนนะครับจัดให้เลยให้
บอกเลยค่ะจะจัดให้แน่นอน อ่า
ได้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า
จ้ะ ย้ำอีกทีนะคะ รถคันนี้ยี่ห้อค่ะคุณยุทธ
ฝากด้วยนะครับเจ้า Suzuki Cefiro คันนี้นะครับราคาอยู่ที่
จ้ะ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
นะครับเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับเรียกว่า
โอ้โหเบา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 เลยค่ะคุณยุทธค่ะ
ใหม่ๆป้ายแดงเลยนะครับเพราะป้ายแดงอ่ะผมบอกเลยราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับเจ้ารุ่นนี้นะครับผมแต่คันนี้เราดั้มลงมาเนี่ยเกือบครึ่งของครึ่งเลยนะครับเกือบครึ่งแล้ว
ค่ะ อ่ะ มากๆแล้วคุณยุทธค่ะ
ประมาณหกเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เราลงมาให้นะครับผม้
จ้ะ โอ
และเรียกว่าได้มือคือสภาพป้ายแดงเลย
แน่นอนเลยคุณยุทธค่ะ
อ่ะยังไงฝากด้วยนะครับเจ้ากับ Suzuki Cefiro
ได้เลย นะคะลูกค้าค่ะ
นี้นะครับ
จ้ะ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนะช่วงเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะ
โอ้โหย้ำเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนช่วงครึ่งๆนะ เราจะมีรถอะไรมาให้ลูกค้าดู แล้วก็เป็นพ่อหนุ่มคนไหนสาวคนไหนจะมานั่งไลฟ์รถให้เราดูนะคะ
อ่า
ว่าวันนี้จะได้ดูรถอะไรกันบ้าง
ได
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เวลาล่วงเลยมาพักนะน้องยุทธนะ
้ ครับผมครับ
ขอน้องเอกับน้องยุทธก็ขอ
ขอขออนุญาตลาเดี๋ยวไปเอ่อ
ขอตัว รับลูกค้าอ่าเพราะว่าลูกค้าเยอะเหลือเกิน
take care ลูกค้าก่อนใช่เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาเนาะอ่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ใช่ช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งโดยประมาณครับผมแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ